ตอมน้อยมาทำอะไร
มาเล่นกับป๊อกปอ
มาเล่นกับบอบอมาช่วยยามี เลี้ยงวัวเหรอ
พี่แตก
ไม่แตกเลย
ไหนขี้แตก
นี่ไง
ไม่ได้ขี้แตกนะ
เอ้าทำไมมึงใหญ่ ขอไปดูป๊อกปอหน่อย
ไป
ไปสิ
เดินไปเดินไปเรื่อยๆเออออกไกลๆมันหน่อยนะคะ
ระวังมันขวิดเอานะ
จับป๊อกปอชน
หันมา หันมาทักทาย เอฟ ซี หน่อย สวัสดี
สวัสดี
อืม วันนี้อะตอมมาเล่นกับวัวยามี
วันนี้มาเยี่ยมจับวัวนะมี
ครับ ย่าไปไหนอะ
อู้ไปแล้วเฮ้ย
ย่าทำอะไรอะตอกเสาวัวเหรอ วัวจะหุ่นคลีนหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> อีสานบ้านเรามันแรงมาก
ไม่มีหญ้ากินแรงมากๆเลย
<laughs> วัวหุ่นคลีนเหรอ
เอาไม่ใช่
อุ้ยอะตอม จะชนป่ะล่ะลูก
เธอชนไหม
<laughs> กลัวไหม
กลัว
อุ้ย อุ้ยวัวชูชู วัวชูชู ใช่ไหม
เอา วัวชูจู เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัวกลัว ไปฝั่งนั้นวัวมันจะชนไหม
ชนดิ
ไม่ชน ไม่ชน
ไม่ชนก็ไม่ชน
ไม่ชนจ้า
ไม่ชนจ้า
ยังไม่ชนป๊อกปอกินผักอยู่
มันกินผักเหรอมันกินหญ้า งัวไหนกินผักได้วะ ไม่ใช่คน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมดกัด
ถอยดิ
ออกยัง ออกยัง
ออกแล้ว
ออกแล้วเออ
หิวน้ำเหรอ
อืม
ไปยืนเกือบเหยียบขี้วัว
มันไม่กินน้ำแล้วมันจะเดินไปไหน
ออกยังลูก
ออกแล้ว
โอเค เก่งมาก
ยังมียังมีจุ่มปกปอ
บอบอ
โอเค มาต่อกัน
ย่าจะย้ายวัว
ยาหาคำยาอยู่
ย่าย้ายวัวไปอยู่จุดใหม่ อยู่
โอ้ดูนั่น
ตรงที่มีหญ้าเยอะๆ
ดูนั่นตรงนั้น
ทำไมอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง อีกตัว
มีกี่ตัวไหนนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ โอ้เอา
วัววัวหญ้าทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
มันจะชนไหม
ไม่ชน
มันกินผักอยู่เหรอ กินหญ้าเหรอ แต่ว่า ไปไกลเดี๋ยวมึงจะชนไหม
ไม่ชนหรอกครับ
เอ้ามันกินหญ้าเหรอ
กินหญ้าอยู่ครับ
อะตอมนับวัวดิมีกี่ตัวทั้งหมด
แต่วัวมัน
อะตอม
นับหนึ่งแล้ว
อะตอมนับวัวก่อนวัวย่ามีทั้งหมดกี่ตัวนับดิหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อ่ะ เท่าไหร่นับอีก นับอีก
สาม
อีก
สี่
อีก
ห้า
อีก
หก
วัวย่ามีกี่ตัวครับ
ใช่แล้ว
มีหกตัวใช่ไหม มีหกตัวใช่ไหมครับ
กินหญ้าอยู่
ใช่ไหมใช่หกตัวไหม
ใช่
ระวังเหยียบขี้วัวนะ
เต่าขี้วัวติดขา
ครับ อุ้ย อีกาอีการ้องอ้าอ้าเนี่ยได้ยินปะ โอ้ บ้านเรามีทุกอย่างเลยนะอีกาก็มีวัวก็มีใช่ไหม
ใช่
ไก่ก็มีหมาก็มี
เอาวัวไทยวัวได้
อืม
เอาวัวไทยวัวได้ไหม
อีการ้องยังไงอ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> ไม่ได้ร้องกาเหรอร้องอ้าเหรอ
ใช่ เจ้า เฮ้ยมันร้องได้
กลัวไหม
ไม่กลัวจ้า
หรอ
มาอย่ามาใกล้ไหม
บอกแม่ด้วยนะถ้าวัวมาใกล้อ่ะมันจะชนหลังแม่แม่ไม่เห็น เฮ้ย <laughs>
อยู่เยอะงัวมา
เอานั่นคะอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังจังมันข้างหลังมันอยู่ตรงนู้นแล้ว
ไหน เออข้างหลังก็ไม่ชนหญ้าหรอก เพราะว่าหญ้าผูกไว้แล้ว
ย่าฮะไม่กลัวชนเหรอ
ไม่กลัวครับ
มันจะชนไหม
วัว
อาจารย์ก็ไม่ชน
วัวไม่ชนหญ้านะเพราะวัวรักหญ้าหญ้าเลี้ยงวัวทุกวัน
เอา เออ เดี๋ยวว่าควายมันจะชนไหม
ทำไมไม่ใส่หมวกร้อนจังเลย
ทำไมอะตอมไม่ใส่หมวกย่าถาม
ควายมันจะชนไหม
ควายก็ไม่ชน
ควายตัวใหญ่แย่เหรอ
ชนได้หรือ ตัวใหญ่เย้ว
ป๊อป หูนั่นทีมันใหญ่มาก
อืม
นั่นลูกป๊อปปอนี่นะ
อืม
เอ๊ะ
ควายควายของใคร
ควายของย่าเมจ้า
วัวของยามีควายของพี่ไม้ใช่ไหม
อย่าไปเหยียบขี้วัวนะ
<laughs>
นั่งดู นั่งดู
แนะแนะแนะนั่งดูหรือว่าจะหลอกเอาหลักวัวออกอ่ะ
ออกไม่ได้
เออย่าอุตส่าห์ตอกห้ามเอาออกของย่านะ
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้หรอกหญ้าตอกลึกแล้ว
ดูนั่น ดูมือปกบอฉันไปก็ เอ๊ะ อียังไม่มา
มาได้ไงดูขัดจิตหลับอยู่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แล้วก็เดินขี้วัวเลย
ถ้าโดนขี้วัวทำไงอ่ะ
เหม็น
ไม่เหม็นจ้า
เหม็นเหมือนขี้อะตอมเลยนะ เหม็นจ้าทำไมจะไม่เหม็น
ตอมัด จบปกบออยู่ เอ้ามังมาแล้ว
ระวังนะตัวใหญ่มากเลย ขาวยาว เขายาวด้วย
ต้องมัด
แล้วก็เบียนหน้าเลย
เวียนหน้ากะตอม บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเวียนหน้าแล้ว
บายบาย บายบายนะ
อะตอมไม่มีอะไรหรอกอะตอมเล่นไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ต้องไม่มีอะไร
อะตอมเล่นไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่ต้องมัดปอก
เอาบ๊ายบายใหม่บ๊ายบายช่วยๆมองกล้องด้วย
บายบาย
มองกล้องยิ้มยิ้มยิ้มยกสองนิ้ว โอ้ยกเยี่ยมโอเค